ครับ สวัสดีครับ เรามาต่อกันคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้นะฮะ เรามาดูการใช้งานตัวตัวแรกนี้ก่อนนะฮะ อ่า ตัวนี้ก่อนข้อหนึ่งนะฮะ ก็คือการรับเข้านะฮะ การรับเข้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือข้อมูลผู้จำหน่าย อ่า เรามาสร้างชื่อไว้เลยนะฮะ มีผู้จำหน่ายใครบ้างนะครับ แล้วก็ชื่อวัตถุดิบนะครับ ข้อมูลวัตถุดิบตัวเนี้ยเราต้องสร้างไว้ก่อนนะครับ นะครับ ว่ามีรหัสอะไรชื่ออะไรขนาดเท่าไหร่นะครับ และการสร้างชื่อเนี่ยไม่แนะนำให้สร้างชื่อที่แบบซ้ำกันนะฮะ หมายถึงว่าชื่อวัตถุดิบก็อาจจะเป็นชื่อหนึ่งนะครับ แล้วพอมาเป็นรหัสที่สองเนี่ยก็จะเป็นชื่อหนึ่งนะครับ ส่วนไซส์ขนาดชื่อสเปคอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับ คือมันไม่ควรที่จะเป็นชื่อที่แบบเหมือนเหมือนกันนะครับ จริงๆโปรแกรมก็ตั้งชื่อเหมือนกันได้ครับ ไม่ได้ล็อกอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะหลงของเราเองนะครับ เวลาเราค้นหานะครับ เพราะว่าเรามองเห็นชื่อเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่มองไม่มองไม่มามองที่เป็นขนาดเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันชื่อเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ตั้งชื่อที่ให้มันแตกต่างจากกันนะครับ หรือเป็นรหัสโค้ดอะไรที่มันดูแล้วมันต่างกัน ต่างจากกันไม่ซ้ำกันนะครับ เหมือนที่ผมทำตัวนี้ก็คือขีดหนึ่งขีดสองเนี่ยนะฮะ แล้วก็เราก็มาดูคอลัมน์ขนาดก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ใบรับนะครับ การเปิด ก็เราก็เปิดมานะ เราก็จะเห็นว่าหน้าเนี้ยเป็นหน้าจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบ ก็คือมันเริ่มจากวันที่หนึ่งของของเดือนที่เราที่เราปัจจุบันนะฮะ เดือนปัจจุบัน แล้วก็วันสิ้นสุดวันสุดท้ายของเดือนปัจจุบันนี้นะฮะ มันจะกรองข้อมูลตัวนี้มาให้เรานะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากดูบิลที่ย้อนหลังไปเราก็ย้อนย้อนเดือนเอานะฮะ อย่างเงี้ย แล้วก็กดค้นหา ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาเปิดบิลตัวนี้นะฮะ เปิดมาหน้านี้นะฮะ เราก็มาเลือกผู้จำหน่ายก่อนเลยนะครับ เราจะกดเลือกปุ่มนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดหรือว่าดับเบิลคลิกไอ้ตรงบรรทัดนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้เราก็มาใส่ว่าเลขเลขใบส่งนะครับ เราก็ต้องดูที่ใบส่งของที่ส่งมานะว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับตอนนี้ ดี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะ ไอ หมายเลข invoice มาครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ก็ให้ใส่นะครับ ก็คือมันก็จะมีเลขมากับภาษีมาอยู่แล้วนะฮะ เราก็ใส่ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ตัวนี้เลยนะก็คือตัววัตถุดิบที่เราได้สร้างมาแล้วนะฮะ เราก็มาค้นหาชื่อนะครับ อย่างเช่นผมค้นหาคำว่า เอส ดี อย่างเงี้ย มันก็จะมา เอส ดี เยอะเลยนะฮะ เราก็มาเลือกว่ามันชื่ออะไร แล้วก็มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยเรามามาใส่ที่หลังนะครับ อย่างเช่นว่าผมเลือกเป็นตัว ตัวนี้นะ ตัวแรกเลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาใส่เลขคอยนะฮะ เลขคอยก่อน คอยเนี่ยผมเขียนคำว่า คอยแล้วกัน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้น้ำหนักเนี่ยเราก็ใส่เลยนะฮะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ อ่าตอนเจ็ดพันนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นสถานที่เก็บนะครับว่า บิลนี้ที่เรารับเข้ามาเราเก็บไว้ไหนนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปถ้ายังไม่มีให้เลือกเราก็พิมพ์นะครับ อ่าผมพิมพ์ ดับเบิลยู หนึ่ง นะฮะอ่า warehouse หนึ่งนะก็เก็บไว้ สถานที่แรกนะฮะ ทีนี้ตรงฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นรูปภาพนะครับรูปภาพของใบเขาเรียกว่าใบ ใบเขาเรียกว่าใบ certificate นะครับเหมือนกับ ใบรับรองอะไรประมาณนี้ที่ต้องการที่จะเก็บเป็นรูปภาพไว้แล้วก็ไปค้นหา เราต้องมีรูปภาพนั้นในเครื่องก่อนนะครับ เราก็เลือกรูปภาพแล้วเราก็ ใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดบันทึก อ่าอันนี้คือใบรับเข้านะครับ การรับเข้าเนี่ยรับเข้าได้ทีละคอยนะครับต่อหนึ่งคอยต่อหนึ่งหนึ่งใบ นะครับ ถ้าเกิดว่ามาส่ง สิบคอยก็ต้องเปิดสิบใบนะครับ เพราะว่ารับเข้าพร้อมกันไม่ได้นะครับ ก็คือรับเข้าทีละคอย เพราะว่าคอยมันก็จะบอกน้ำหนักแต่ละคอยแต่ละคอย นะครับแต่ละคือคอยก็คือ เดี๋ยวนะผมจะเปิดตัวนั้นให้ดู อ่าตัวนี้นะฮะการรับเข้าที่ผมทำตะกี้เนี่ยก็คือตัวตัวนี้แหละ เนี่ยคือก้อนใหญ่ๆเงี้ยมันจะมาแบบนี้ นะครับ เราก็รับเข้านะครับ พอรับเข้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสต็อกตัวนี้ขึ้นมามันจะมีชื่อตัวนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อตัวนี้มันมาจากไหนมันก็มาจากไอ้ตรงชื่อวัตถุดิบที่เราสร้างขึ้นมาคือตัวนี้แหละเนี่ยรหัสวัตถุดิบ เอ็ม อาร์ ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ผมทำไว้นี่นะฮะ มันก็จะมีจำนวนเข้ามาละ นะครับจำนวนที่เข้ามามันก็จะมีตัวนี้ นะมีคอลัมน์จำนวนจำนวนเข้าจำนวนออกแล้วก็จำนวนคงเหลือนะครับ เราก็จะบอกกิโลกรัมให้เราด้วยนะฮะ และทีนี้ตารางฝั่งขวาเนี่ยก็จะบอกว่า เป็นเขาเรียกว่าสต็อกเคลื่อนไหวของเขานะครับสต็อกเคลื่อนไหวของรหัสตัวนี้แหละ เอ็ม อาร์ ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย มันมีบิลเข้าบิลไหนนะครับวันเข้าวันไหน นะครับต่อคงเหลือวันไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนตัวคอยนะฮะตัวคอยก็ก็เหมือนกันครับคล้ายๆกันกับตัวนี้อ่าเหมือนกันแต่ว่า มันจะต่างกันที่ว่า พอเวลาเรารับเข้าคอยที่สองนะครับ ถ้าผมรับเข้าคอยที่สองเนี่ยปุ๊บสต็อกข้อสี่เนี่ยนะครับมันจะขึ้นเข้าเป็นจำนวนเลขสองนะครับ ส่วนถ้าเรามองในรูปแบบที่เป็นแบบคอยเนี่ยมันจะขึ้นบรรทัดใหม่มาเพราะว่าคอยไม่ซ้ำกัน มันจะเป็นขึ้นเลขคอยใหม่แต่มันจะขึ้นจำนวนแยกออกมาให้เรานะครับคือมันจะแยกเขาเรียกว่าแยก แยกสต็อกเคลื่อนไหวของแต่ละคอย นะครับว่าคอยเนี้ยถูกเอาไปใช้งานหรือยัง หรือยังไม่ใช้นะครับหรือถ้ามีคอยที่สองเข้ามาถูกเอาไปใช้หรือยังเดี๋ยวผมลองรับเข้าอีกคอยหนึ่งนะครับ อ่าผมรับเข้าเอาลูกค้าไอ้ ผู้จำหน่ายคนใหม่เดี๋ยวผมรับนี้แล้วกันนะลองดู อ่าผมลบ M R I D R ศูนย์ สอง นะครับ I D ศูนย์ สอง ทีนี้ ผมไปรับเข้า สินค้าตัวเดียวกันนี่แหละที่มีรหัสเดียวกันมีขนาดเท่ากันนะครับ แต่ว่ามันจะมาคนละเลขคอยนะครับ เลขคอย น้ำหนักอ่าน้ำหนักเท่ากัน ครับแล้วก็ สถานที่เก็บเก็บไว้ที่เดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่เลือกใบเซอร์นะ บันทึกเลย ทีนี้ผมก็จะมาดูตัวสต็อกวัตถุดิบสต็อกวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าจำนวนเข้าเข้ามาสองคอย นะครับจำนวนออกไม่มีคงเหลือสองนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูสต็อกข้อที่ห้าเนี่ยที่เป็นคอยเนี่ยมันก็จะแยกเรียกคอยตัวนี้ออกมานะครับถ้าเรามีสิบคอยรับเข้าสิบคอยมันก็จะมีสิบบรรทัดนะครับคือเลขใครเลขมันคอยใครคอยมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคอยที่หนึ่งไปใช้นะฮะ ถ้าใช้จนหมดแล้วปั๊บนะฮะ จำนวนคงเหลือศูนย์เนี่ย บรรทัดที่คอยที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับก็คือ คอยในเหลือกิคอยไหนที่มันเหลือกิโลกรัมอยู่มันจะอยู่ข้างบนนะครับคือจะแยกไม่ได้แยกหรอกหมายถึงว่าเอาไว้ข้างล่างนะครับก็คืออันไหนหมดแล้วก็คือเอาไว้ข้างล่างเลยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะพิมพ์ตัวนี้ได้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสต็อกของสต็อกสรุปตรงนี้ตล็อกสต็อกที่เป็นตารางฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะ นะครับว่ามันมีอยู่กี่คอยนะครับแล้วเอาไปใช้หรือยัง เข้ามากี่กิโลกรัมและใช้ไปกี่กิโลกรัมตัดไปกี่กิโลกรัมนะฮะประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นตารางฝั่งขวาเนี่ยก็จะบอกสต็อกเคลื่อนไหวของของเลขคอยเลขนี้นะฮะ ว่าเลขคอยเลขนี้เอาไปใช้กับ บิลเอกสารเลขไหนนะครับและใช้ไปกี่ กี่กิโลกรัมอันนี้วัดเป็นคือมองเป็นกิโลกรัมนะครับ ไม่ได้มองเป็นจำนวนนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ได้เป็นจำนวนในการตัดแบ่งออกมาเป็นจำนวนนะฮะ มันรับเป็นเป็นกิโลกรัมเข้ามา รับเข้ามาหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งคอยหนึ่งคอยหนึ่งคอย แต่พอเวลาออกไปใช้เนี่ยก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งเนี่ยก็คือคือไม่ต้องเอามามาโชว์อยู่แล้วนะฮะก็คือ ก็มองเป็นกิโลกรัมไปเลย นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้ให้ดูนะว่าจำนวนมันจะเป็นยังไงนะครับจำนวนกิโลกรัมจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ